สวัสดีครับ ผมจุ๊บสหมิตรออโต้คาร์นะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมวันนี้จะพามารีวิวรถ แต่รถคันนี้ เป็นรถผมเองครับ เป็นรถผมซื้อป้ายแดงมานะครับผมแล้วก็เอาไปแต่งไปอะไรที่พี่พศ ทู พี Garage นะครับผมคันนี้ก็จะเป็น Honda Civic เอฟ เค ปี สองพันสิบเก้า หรือที่เขาเรียกกันว่า Honda Civic Hatchback นะครับผมคันนี้ก็ของแต่งมีพอสมควร เดี๋ยวผมจะพาไปชมกันครับผม เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นกระจังหน้า กระจังหน้านี้ก็จะเป็นของพี่พศ ทู พี นะครับผม เป็นของแท้เบิกศูนย์นะครับพี่พศทำ นี่อย่างนี้เลย จะมีช่องลมนะครับผม แล้วก็จะมีโลโก้ H แดงนะครับผม ชิ้นละประมาณ สองพัน บาทนะครับ เฉพาะโลโก้ แล้วก็มีโลโก้ อาร์ เอส แล้วก็จะมีช่องลมตรงนี้ นี่ครับทั้งชิ้นเลย อันนี้จะเป็นของ Minor Change นะครับผม ข้างในก็จะมี Air Duct ด้วย ลิ้นหน้าคันนี้ก็จะเป็นของงาน เอ็น เค Garage นะครับผม ในส่วนของด้านข้างเดี๋ยวเราลองขยับมาดูด้านข้างนะครับผม คันนี้ก็จะเป็นล้อแม็ก ซี อี ยี่สิบแปด ขอบ สิบแปด นะครับผม รัดด้วยยาง เอ ดี ศูนย์แปด ไซส์ สอง สาม ห้า สี่สิบ สิบแปด นะครับผม โช้คคันนี้ก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับผม โช้คจะเป็น ไอ เอส อาร์ Sport I นะครับผม อ่าโช้คนี่รู้สึกถ้าจำไม่ผิดราคาอยู่ประมาณ ห้าหมื่น ถึง ห้าหมื่นห้าพัน เลยนะครับผม สเกิร์ตข้างคันนี้ก็จะเป็นสเกิร์ตข้างของงาน เอ็น เค Garage นะครับผม สเกิร์ตข้างราคา หมื่นห้าพัน แล้วก็จะมีด้านหลังก็จะมีอ่าปรับ camber ของ Hard Race ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราลองขยับ มาดูด้านหลังกันครับผม ด้านหลัง อันดับแรกเลยมีโลโก้ H แดงนะครับผม มีโลโก้ อาร์ เอส ชิ้นตรงนี้ก็จะเป็นของ Minor Change นะครับผม ในส่วนของท่อผมใช้เป็นของ Pro Dagger นะครับผม ตั้งแต่downpipe front pipe พักกลาง แล้วก็ปลายไทเทเนียมจะเป็นของ Pro Dagger นะครับผม แล้วก็จะมีชิ้นนี้ด้วย Diffuser Diffuser จะเป็นของ เอฟ เค เจ็ด นะครับผม คันนี้ผมบอกก่อนเลยว่าทุกอย่างผมทำที่พี่พศ ทู พี Garage นะครับผม คันนี้พี่พศดูแลให้อย่างดีเลยนะครับผม ในส่วนของภายในเรามาดูภายในกันครับ ภายในคันนี้ก็จะเดิมๆเลยนะครับผม แต่ก็จะแอบซิ่งนิดหน่อย ก็จะมีวัด boost ของ Defi นะครับผมหนึ่งตัวหน้าปัดแดงนะครับผม คันนี้เลขไมล์หนึ่งหมื่นสองพันกิโลเท่านั้นนะครับผม รถใช้งานน้อยมากผมบอกกันเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องเครื่องกันครับ ห้องเครื่องผมก็จะมี เพิ่มของไปนิดๆหน่อยๆนะครับผม เริ่มด้วยชิ้นแรกก่อนเลย จะมีค้ำหน้าคัดโกะนะครับผม อ่าค้ำหน้าคัดโกะแล้วจะมีกรองอากาศ กรองอากาศผมใช้เป็นของพี่โอม โอ เอ็ม ดี นะครับผม แล้วก็จะมีท่ออินเตอร์ เป็นของ โอ เอ็ม ดี เหมือนกัน มีนี่นะครับผม Blow Off Valve ของ เอช เค เอส นะครับผม แล้วก็จะมีท่ออินเตอร์ อ่า อินเตอร์ก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับผม แล้วก็อีกนิดนึงครับผม คันนี้เทอร์โบ เป็นเทอร์โบเดิม แต่อัพใบ เป็นใบ billet นะครับผม อันนี้ก็เป็นของพี่พศ ทู พี Garage เหมือนกันนะครับผม คันนี้ผมก็จะใช้กล่องด้วยนะครับ จะมีกล่องด้วย จะเป็นของ Hondata Fat Pro นะครับผม คันนี้พี่พศจัดการเซ็ตทุกอย่างให้เลย คันนี้ก็ขึ้น dyno มาแล้ว แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ ตัวนะครับผม รูปกราฟยังมีอยู่ ใครอยากเห็นขอดูได้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับ Civic ตัวนี้นะครับผม อันนี้บอกบอกเป็นที่สำหรับบางคนที่ยังไม่ทราบนะครับผมว่า Civic ตัวนี้สามารถสตาร์ทผ่านรีโมทได้นะครับผม อันดับแรกก่อนเลยนะครับ เรากดล็อกสองครั้งตัวล่างสุดกดแช่จนกว่าจะมีไฟกระพริบนะครับผม แล้วปล่อยรถก็จะสามารถสตาร์ทได้เลยนะครับผม อันนี้ก็สตาร์ทแล้วนะครับผมในส่วนของคันนี้ผมเปิดราคาไว้ที่ เก้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับผมสำหรับใครที่สนใจ Civic เอฟ เค พอมีของกับเขาบ้าง ลองโทรมาสอบถามได้ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ ห้า หก แล้วก็สำหรับใครที่สนใจลูกรักของผมคันนี้นะครับผมโทรมาสอบถามได้เลยนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สอง หนึ่ง สาม เก้า เก้า นะครับผม หรือจะทัก ไอ ดี ไลน์ มาก็ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ จะเป็นซาหะมิตรหนึ่งเก้าเก้าหก เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ โทรมาสอบถาม ทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่ได้ชมคลิปนี้ผ่านทาง YouTube TikTok Facebook ผมรบกวนทุกๆท่านนะครับผมช่วยกดติดตามกด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจทำในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ